สวัสดีครับที่นี่ม.อุบลวันนี้พาทุกท่านมาพูดคุยกับอีกหนึ่งความภาคภูมิใจศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีโดยคณะวิทยาศาสตร์นะครับภาควิชาฟิสิกส์ปัจจุบันนี้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยาเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปพูดคุยกับผอ.องอาจ พงษ์อารีนะครับ สวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับ
ครับ เรียกสั้นๆในผอ.
ผอ.อาร์ตครับ
ผอ.อาร์ตนะครับผอ.อาร์ตนี้ถูกต้องนะครับเป็นศิษย์เก่าฟิสิกส์
ครับผม ศิษย์เก่าฟิสิกส์ม.อุบลรุ่นที่9ครับ
รุ่น 9 แต่ปัจจุบันนี้หลักสูตรใหม่นะ
ครับ
เป็นฟิสิกส์ชีวการแพทย์
อ๋อครับ
ต้องพูดถึงหน่อยนะครับวันนี้ขออนุญาตมาสัมภาษณ์พูดคุยนะครับวันนี้ผอ.อาร์ต พานักเรียนมารับรางวัล
เป็นรางวัลเด็กและเยาวชน ดีเด่นแห่งชาติของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับ
เดี๋ยวพูดถึงหน่อยผอ.อาร์ตเป็นศิษย์เก่ารุ่น 9 เล่าให้ฟังหน่อยครับภูมิลำเนาที่ไหนนะครับ
ครับเป็น คนจังหวัดศรีสะเกษนะครับจบการศึกษาจากโรงเรียนเขื่อนช้างวิทยาคารนะครับและก็สอบโควต้าในส่วนของทุนสควคนะครับมาศึกษาที่ภาควิชาฟิสิกส์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีในปี 2547 ครับหลังจากที่สำเร็จการศึกษาที่ม.อุบลนะครับก็ไปบรรจุราชการที่โรงเรียนเขื่อนช้างวิทยาคารที่จบมานะครับหลังจากนั้นก็ย้ายมาที่โรงเรียนดงยางวิทยาคมนะครับเป็นครูผู้สอนอยู่ประมาณ10 ปีส่งเสริมนักเรียนไปแข่งหุ่นยนต์ไปแข่งโครงงานไปแข่งบิสโตนจนประสบผลสำเร็จในระดับชาติหลายๆรายการนะครับจากนั้นก็ได้ผันตัวขึ้นมานะครับหลังจากส่งเสริมศิษย์แล้ว ก็เข้าสู่สายบริหารเมื่อปี 2562 ครับขณะนั้น อายุประมาณ 33 ปีนะครับได้ขึ้นมาเป็นผู้บริหารอยู่ที่โรงเรียนบรรทัดศาลานะครับที่สปป.อุบลเขต1นะครับ จากนั้นก็ ย้ายขึ้นมา ในเป็นผู้บริหารระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยานะครับวันนี้ก็ถือโอกาสมา รับใบสมัครนะครับที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีที่คณะวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการเรียนในระดับบัณฑิตศึกษานะครับในเรื่องในการเรียนในเรื่องของด็อกเตอร์นะครับเรียกว่าดุษฎีบัณฑิตนะครับที่คณะวิทยาศาสตร์ม.อุบลนะครับ
ครับ ในช่วงเรียนนี้ยังไงในรั้วมหาวิทยาลัยมีประสบการณ์ที่หลากหลายเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ครับผมอันนี้อยากถ่ายทอดไปถึงน้องๆม.อุบลและก็น้องๆนักเรียนนะครับ การที่มาอยู่ที่ชมรมวิชาการม.อุบลนี้ตอนแรกผมเป็นนักเรียนก็มาเข้าค่ายม.อุบลวิชาการตอนอยู่ม.5 หลังจากนั้นก็มีความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้และก็กิจกรรมของชมรมซึ่งเป็นการถ่ายทอดที่ดีนะครับก็หลังจากนั้นก็สอบเข้ามาแล้วก็สมัคร ในวันเปิดบ้านเปิดโลกกิจกรรม ก็สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกของชมรมวิชาการนะครับ ในตอนนั้นในช่วงของเดือนตุลาเนี่ยในช่วงนี้ครับจะเป็นการให้น้องๆนักเรียน ในเขตพื้นที่บริการในภาคอีสานได้สมัคร หลังจากนั้น พี่ๆก็จะเตรียมค่ายที่จะติวให้น้องๆ ตลอดจนกิจกรรมนันทนาการการใช้ชีวิตในมหาลัย การเยี่ยมชมคณะต่างๆ อันนี้ครับก็จะเป็นกิจกรรมกลุ่ม และก็ช่วยให้เรามีวินัยให้เรามีเพื่อนฝูง ให้เราแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ และก็ผลการเรียนก็จะออกมาประสบผลสำเร็จใน การเรียนและก็ นำไปสู่การประกอบอาชีพในอนาคตได้ครับ ตัวนี้ครับเป็นการฝึกทักษะที่ดีนะครับในชีวิตมหาลัยครับ โดยไม่กระทบกับ ผลการเรียนไม่กระทบกับการเรียนควบคู่ไปกับกิจกรรมครับ
ขอบคุณใครพิเศษบ้างครับ มาถึงวันนี้ครับรวมไปถึงฝากถึงน้องๆ นักศึกษา แล้วก็ผู้สนใจเข้าศึกษาครับ
ครับก็ขอบคุณคณะอาจารย์นะครับพี่ๆในมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะครับที่ให้โอกาสส่งเสริมสนับสนุนในตลอดระยะเวลาที่เรียนที่ม.อุบลนะครับเป็นสถาบันที่มีคุณภาพนะครับให้อะไรหลายๆอย่างนอกจากวิชาการนะครับก็เชิญชวนน้องๆนะครับนักเรียนได้เข้ามา ศึกษาที่นี่เป็นมหาลัยใกล้บ้านนะครับซึมซับศิลปะวัฒนธรรมอีสานแล้วก็ความเป็นอยู่ เราไม่น้อยหน้าใครแน่นอนครับนี่การันตีได้จากรุ่นพี่ม.อุบลครับผม
ขอบคุณผอ.องอาจ พงษ์อารีนะครับศิษย์เก่า สาขาฟิสิกส์คณะวิทยาศาสตร์รุ่นที่ 9 นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนโดมประดิษฐ์วิทยานะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตการงานและชีวิตครอบครัวครับลาไปก่อนสวัสดีครับ